สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แอดมินก็จะมาติดตามสถานการณ์การสู้รบในยูเครนในหัวข้อที่ว่ายูเครนนั้นควรที่จะสู้รบต่อไปหรือควรที่จะยอมแพ้เพื่อรักษาบ้านเมืองและชีวิตของประชาชนเอาไว้ครับซึ่งในหัวข้อนี้ก็ได้มีการถกเถียงกันในโลกออนไลน์กันอย่างกว้างขวางหลายๆท่านต่างก็ได้ออกมาให้ความเห็นที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่เราน่าจะสามารถถอดบทเรียนอะไรหลายๆอย่างในเรื่องนี้ได้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นการรุกคืบของกองทัพรัสเซียที่เข้ามาใกล้เมืองหลวงของยูเครนเข้าไปทุกทีนั้นมีรายงานว่ารัสเซียจะทุ่มกำลังส่วนใหญ่เข้ายึดกรุงเคียฟในเร็วๆนี้ครับและเมื่อ 2-3 วันมานี้รัสเซียได้ทำการโจมตีอย่างหนักด้วยขีปนาวุธต่างๆจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งสถานที่ราชการหรือแม้กระทั่งอพาร์ตเมนต์บ้านเรือนของประชาชนต่างก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนอกจากนี้นะครับการสู้รบในหลายๆเมืองต่างกำลังทวีความรุนแรงเป็นอย่างมากเพราะหลังจากรัสเซียนั้นได้เปิดทางให้มีการอพยพผู้คนออกจากพื้นที่สงครามแล้วพวกเขาก็หันกลับมาใช้การโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องและเปิดการโจมตีด้วยขีปนาวุธตามเดิมครับส่งผลให้สามารถสร้างความเสียหายให้กับทหารยูเครนและทหารต่างชาติอย่างรุนแรงส่วนการเจรจานั้นก็ยังไม่ได้ข้อตกลงที่จะยุติสงครามได้เลยจนเกิดคำถามที่ว่ายูเครนนั้นเป็นประเทศที่เล็กกว่ารัสเซียมากพวกเขาควรที่จะยอมแพ้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้หรือไม่วันนี้เราจะไปพูดถึงประเด็นนี้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากรัสเซียนั้นได้เปิดโอกาสให้ประชาชนชาวยูเครนได้อพยพออกจากพื้นที่การสู้รบแล้วส่งผลให้สงครามในแนวรบต่างๆนะครับล้วนมีความดุเดือดขึ้นเป็นอย่างมากรัสเซียนั้นถล่มยูเครนด้วยระบบอาวุธจรวดหลายลำกล้องและระดมทิ้งระเบิดทางอากาศอย่างหนักและจะทำการปิดล้อมพวกเขาด้วยกองทัพรถถังซึ่งนับว่ายุทธวิธีนี้ได้มีการใช้งานอย่างได้ผลถึงแม้ว่าข่าวในช่วงแรกนั้นเราจะได้เห็นแต่เพียงความสูญเสียอย่างหนักของกองทัพรัสเซียนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วพวกเขานั้นสูญเสียพอๆกันครับรัสเซียนั้นเป็นฝ่ายบุกจึงสูญเสียมากกว่าส่วนทางยูเครนนั้นนับได้ว่าแข็งแกร่งไม่น้อยเลยครับเราจะสังเกตได้ว่าชุดล่าทำลายรถถังพลสไนเปอร์และทหารของพวกเขาต่างก็มีใจรุกรบที่ดีเยี่ยมแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่รัสเซียเหนือกว่าพวกเขาเป็นอย่างมากในสงครามครั้งนี้ก็คือฐานผลิตอาวุธต่างๆของรัสเซียนั้นไม่ได้ถูกรบกวนเลยครับตรงกันข้ามที่แนวหลังของยูเครนนับวันนั้นจะโดนบอมแทบทุกวันครับ นอกจากนี้รัสเซียนั้นยังออกมาข่มขู่อีกว่าจะโจมตีขบวนคอนวอยของต่างประเทศนะครับที่ลำเลียงอาวุธเข้ามาช่วยเหลือยูเครนอีกด้วย รัสเซียนั้นได้เปรียบตรงจุดนี้มากนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่แอดมินนั้นได้พูดถึงแนวทางการรบของทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับแอดมินก็จะขอเข้าเรื่องถ้ายูเครนนั้นตัดสินใจยอมแพ้หรือจะสู้ต่อผลที่จะตามมานะครับจะเป็นเช่นไรเราลองไปพูดคุยถึงประเด็นสำคัญนี้พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับหนทางที่1นะครับถ้ายูเครนนั้นยอมแพ้รางวัลที่ใหญ่ที่สุดสำหรับรัสเซียในการรบครั้งนี้ก็คือกรุงเคียฟครับแอดมินเชื่อว่ารัสเซียนั้นจะเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลที่นิยมโปรรัสเซียและจะทำการฟื้นฟูยูเครนนะครับเหมือนกับที่เคยทำกับกลุ่มเชเชนส่วนการต่อต้านของประชาชนนั้นแอดมินคิดว่ารัสเซียนั้นจะใช้โมเดลแบบเดียวกับประเทศเบลารุสครับซึ่งชะตากรรมของประชาชนนั้นก็แทบนึกไม่ออกเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับรัสเซียก็ยังจะได้ผลดีทางยุทธศาสตร์ทางการทหารอีกด้วยเพราะนี่จะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนแล้วว่าใครที่กล้าจะท้าทายรัสเซียนั้นก็จะต้องเจอดีแบบยูเครนพอเวลารบจริงมีใครบ้างนะครับที่จะกล้าเอาทหารมาช่วยยูเครนแล้วทีนี้ประเทศไหนนะครับที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียจะกล้าเสี่ยงเข้ากับนาโต้อีกหรือไม่หรือจะทำตัวเป็นกลางเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานั่นเองครับ ส่วนทางเลือกที่2นะครับหากว่ายูเครนนั้นไม่ยอมแพ้และทำการสู้รบต่อไปนักวิเคราะห์หลายๆท่านต่างมองว่าศึกครั้งนี้ประเทศยูเครนนั้นแทบจะไม่มีทางเอาชนะรัสเซียได้เลยครับเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆและกำลังทหารมันต่างกันมากเกินไปทหารของยูเครนและประชาชนจะต้องล้มตายอีกจำนวนมากครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาเองก็เคยแพ้ในสงครามเวียดนามสงครามอัฟกานิสถานมาแล้วครับส่วนโซเวียตเองนั้นก็เคยแพ้ในอัฟกานิสถานเช่นกันเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในช่วงแรกประเทศผู้บุกรุกนั้นจะสามารถยึดเมืองหลวงและกำชัยชนะไว้ได้ในช่วงแรกแต่นั่นก็เป็นเพียงชัยชนะทางการทหารเท่านั้นไม่ได้ชนะใจประชาชนครับและนี่ก็จะทำให้เกิดการต่อต้านใต้ดินอย่างหนักและประเทศที่ไม่ชอบรัสเซียก็จะคอยสนับสนุนกลุ่มคนเหล่านี้แบบต่อเนื่องครับไม่ว่ารัสเซียนั้นจะมีกำลังมหาศาลขนาดไหนก็จะไม่สามารถทำสงครามยืดเยื้อได้ตลอดกาลอย่างแน่นอนครับมันจะลงเอยแบบเดิมสุดท้ายแล้วก็จะติดหล่มสงครามประชาชนในประเทศของตนเองก็จะเริ่มเบื่อหน่ายและจะเกิดความรู้สึกที่ว่าทำไมจะต้องทำสงครามที่บ้าบอทำไมจะต้องส่งลูกหลานของตนเองไปตายด้วย หลังจากถึงจุดที่จะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ประชาชนในประเทศรัสเซียเองนั่นแหละครับ ที่จะเลิกสนับสนุนรัฐบาลของตนเอง เหมือนกับประชาชนของสหรัฐครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามเวียดนาม ส่วนอีกปัจจัยสำคัญของทางเลือกนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ประชาชนของยูเครนนั้นจะสู้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่า พวกเขานั้นต้อนรับขบวนรถถังของรัสเซียอย่างไร โดยแทนที่จะมอบดอกไม้นะครับ ให้กับกองทัพรัสเซียตามที่รัสเซียคิดไว้ในช่วงแรก พวกเขากลับมอบระเบิดโมโลทอฟให้แทน นอกจากนี้ยังมีข่าวอีกว่า รัฐบาลของยูเครนนั้นได้วางแผนนะครับ จะจัดตั้งสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลแห่งใหม่ขึ้น ในพื้นที่ทางด้านตะวันตกของประเทศอีกด้วยครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับคุณผู้ชม หากว่ารัสเซียนั้นจะสามารถบุกยึดกรุงเคียฟได้ แอดมินคาดว่าน่าจะยึดได้ตรงบริเวณเฉพาะกรุงเคียฟนะครับ หลังจากนั้นมันจะมี แม่น้ำนะครับที่กั้นกลางระหว่างฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกอยู่นะครับ ซึ่งแอดมินคาดว่าทางฝั่งตะวันตกนั้น ยูเครนจะต้องพยายามรักษาตรงจุดนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดแล้วก็เหนียวแน่นที่สุดอีกด้วยครับ ซึ่งจะเป็นงานไม่ง่ายเลยสำหรับรัสเซียนะครับที่จะบุกยึดข้ามแม่น้ำไปทางฝั่งนั้นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะโจมตีรัสเซียนะครับ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้นั้นกลุ่มนาโต้เองก็เคยบุกประเทศอื่นๆนะครับ โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากสหประชาชาติเช่นกันนาโต้นะครับที่นำโดยพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาก็เคยทำเหมือนกับรัสเซียนี่แหละครับ เช่นการบุกอิรักเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การต่อต้านจากสื่อกระแสหลักจากฝั่งตะวันตกนั้นก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับรัสเซียบุกยูเครนครับ จนมีหลายๆคนนะครับออกมาสงสัยในมาตรฐานของสื่อตะวันตกอยู่มากเช่นกันครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็อยากจะเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมทุกท่านให้มาร่วมกันนะครับวิเคราะห์ว่ายูเครนนั้นควรที่จะยอมแพ้เพื่อรักษาบ้านเมืองและชีวิตของประชาชนเอาไว้หรือไม่ หรือว่าพวกเขานั้นควรจะต้องต่อสู้เพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของตน อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับแอดมินก็จะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรากันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ